สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะไผ่เฟิงจะมาแนะนำดันสำนักใหม่ของเกม 9yin นะคะ จะเป็นดันสำนักรูปแบบใหม่ที่เซิร์ฟจีนเขาปรับเปลี่ยนมานะคะ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนนะคะ คงมีปัญหากับเวลาที่เราจะเรียน skill set 4ใช่ไหมคะเหมือนตอนนี้ไผ่เฟิงก็กำลังพยายามที่จะเรียนเพลงกระบี่เทียนซานเจี้ยนฝ่าอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ item ในการเอาไปแลกเนาะ ทุกคนคงเจอปัญหานี้กันอยู่เพราะว่าเวลาเราอยากจะลงดันพวกนี้เพื่อจะเอาป้ายพวกเนี้ยค่ะ มันก็ต้องเป็นดันเฉพาะสำนักของแต่ละสำนักไปใช่ไหมคะ ก็เลยอาจจะทำให้คนลงน้อยหาป้ายลำบากเนาะดังนั้นนะคะ ตอนนี้เซิร์ฟจีนนะคะ ที่แบบเฟิงเห็นแล้วน่าสนใจน่ามาบอกเพื่อนๆดูก็คือ ดันสำนักนะคะเขามีการเปลี่ยนแปลง เนาะเพื่อนๆดูนะคะ นี่ดันสำนักในอนาคตนะคะเพื่อนๆจะเหลือเพียงแค่จงเหมือนชื่อเลี่ยนนะคะ จะเป็นดันสำนักรวมเลย คือจะรวมของทุกสำนักนะคะ มาอยู่เพียงแค่ดันเดียวเนาะจะมีแบบ3คนแบบผูทงนะคะ แบบ3คนกับแบบ คุ้นหนันนะคะ ก็คือ6คนเนาะซึ่งของที่ drop นะคะ ก็จะ drop เป็น item ของในสำนักของแต่ละคนเลยอยู่ในนี้หมดเลยนะคะดังนั้นในอนาคตนะคะเพื่อนๆ เวลาเราหาตีลงดันหาของสำนักอะไรพวกเนี้ยมันก็จะทำให้เราลงได้สะดวกขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ต้องหาว่า เอ้ย หาคนในสำนักเราเท่านั้นหรือว่าเอาคนสำนักอื่นมาช่วยแต่เขามาลงแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรเสียรอบดันฟรีอีก ใช่ไหมคะ นี่คือข่าวใหม่ที่แบบผมคิดว่ามันน่าสนใจดีเนาะที่แบบว่ามีดันรวมเลย แล้วก็ drop ของสำนักทุกสำนักอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ แถมยัง drop พวกวิชาต่างๆให้อีกนะคะ พวกในกงต่างๆเนาะ มี drop ให้หมดเลยนะคะ ก็เลยไผ่ฟงเลยคิดว่าในอนาคตนะคะ ถ้าเกิด patch นี้เข้ามาเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าดันสำนักรวมนี้เข้ามาเมื่อไหร่ น่าทำให้ผู้เล่น 9yin ในปัจจุบันนี้นะคะ เรียน skill set 4ของแต่ละสำนักได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะงั้นวันนี้ไผ่เฟิงก็ลาไปด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปชุดนี้ของไผ่เฟิงนะคะ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไผ่เฟิงในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ